สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันค่ะ เป็นของว่างที่ไปในทางของหวานนะคะ เรามีแป้งพายชั้นสำเร็จรูปเหลืออยู่จากเมนูก่อนๆที่ยังใช้ไม่หมดสักทีนะคะ วันนี้เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเป็นพายกล้วยหอมค่ะทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่เยอะมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแป้งพายค่ะ อันนี้เป็นแป้งพายชั้นสำเร็จรูป ปกติแล้วใช้เป็นแบบที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเผอิญของที่เราเหลืออยู่มันเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ มีกล้วยหอมค่ะ ไข่แดงของไข่ไก่1ฟองนะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายเอาไว้สำหรับโรยตัวพายของเรา จริงๆจะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเราจะเอากล้วยมาตัดเนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันเป็นแป้งแบบแผ่นยาว เราก็จะตัดกล้วยให้มันพอดีกับแผ่นแป้งประมาณนี้นะคะ ความ กว้างของเขาอะเนาะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยมันค่อนข้างยาวมาก มันยาวเกินไป เพราะงั้นนะคะ เราก็จะตัดแบ่งครึ่งเขานะ พอตัดแบ่งครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยเนี่ยนะ มาวาง บนแผ่นแป้งแล้วก็ม้วนเลย ถ้าใครเป็นแป้งแผ่นใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็วางกล้วยไปทั้งลูกก็ได้แล้วก็ม้วน เราจะพยายามรีดแป้งให้มันติดกับตัวกล้วยหน่อยนะคะ เวลาอบมันจะได้ไม่หลุดนะ แล้วก็พยายามให้มันแน่นหน่อย นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มันหนา มันค่อนข้างหนา อันนี้เราสามารถแบ่งได้ถึง3ชิ้นเลยนะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็ไปวางเรียงในถาดอบเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้าไปอบกัน แบบนี้ พอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาตัวไข่แดงมาทาบนหน้าของ ตัวพายของเรากันค่ะ เราจะเอาไข่แดงนะคะเพื่อนๆมาทาลงไปบนหน้าตัวพายของเรา ทาบนกล้วยบนพายแบบนี้ให้ทั่วๆนะคะ ไม่มีแปรงก็ใช้ช้อนแบบนี้ก็ได้นะ ป้ายหลังช้อนแล้วก็มาทา เวลาอบออกมาแล้วเนี่ยสีมันจะได้สวยๆเนาะ จริงๆไม่ทาก็ได้แล้วแต่สะดวก พอเราทาไข่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นคนที่เขาค่อนข้างเฮลตี้เนี่ย เขาก็จะโรยด้วยงา งาขาว งาดำก็ว่าไป แต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ เราจึงโรยด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความหวานให้กับเขานะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อยากโรยแบบอะไรที่มันเฮลตี้หน่อยก็ได้ หรือว่าจะไม่โรยอะไรเลยก็ได้ เอาไปเข้าอบ ธรรมดาธรรมดาก็อร่อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เราใช้เป็นไฟบนไฟล่างแล้วก็เปิดพัดลมค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบได้เลย นี่นะคะเพื่อนๆ พอเราอบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พักเอาไว้ให้เขาเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเราเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูพายกล้วยหอมง่ายๆไว้รับประทานแล้วนะคะ อร่อยเพื่อนๆ มีความหอมหวานกรอบๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีความนุ่มหนึบของกล้วยที่โดนอบนะคะ ก็ถ้าใครมีแป้งพายเหลืออยู่ก็ลองเอาไปทำเมนูนี้ดูนะคะ ทำง่ายแม่บ้านมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะลองกินก็ไปซื้อแป้งพายมาทำได้นะ แป้งพายราคาไม่แพงนะคะ ซื้อได้ตามพวกแบบแมคโคร หรือว่าร้านอุปกรณ์เบเกอรี่พวกนี้ก็มีนะคะ ก็ลองดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป เดี๋ยวทางช่องของเราเนี่ยจะพยายามหาคลิปอะไรที่มันทำง่ายๆ ไม่ต้องพูดเยอะมาให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ